ทำเอาวางนี้ก่อน วาง
วางอิฐก่อน
แปลว่าพี่หมูต้องเข้าไปข้างในใช่ไหม
ครับวาง ต้องเข้า
ไม่
โอเค
ถ้าไม่สะดวกก็วางตรงนี้ซะ
วางขอบตรงนี้ก็ได้ครับวางเป็นพิธี
โอ้
ก้าวไปได้ก็ก้าวไป
ค่ะ
ก็ยิ่งดี
ไม่ได้หรอกกระโปรงไม่สะดวก
จะได้ไหมไม่ถ้าพี่เขา
ได้ได้ ได้
อย่าเพิ่งพี่หมูอย่าเพิ่งใจเย็นๆ
นั่นนะเอามาปู
เอ้ยเดี๋ยวเอามาพี่หมูใจเย็นเอาเหล็กมาอีกแผ่นหนึ่งมาปูนี่ให้พี่หมูเดินสะดวกได้อย่างนี้ก็ได้ใช่ไหม
ใช่เอามาชิดนี้หน่อยเอามาชิดนี้หน่อยเดี๋ยว
ระวังฮะระวัง
ระวัง
ยังไม่รู้จักองซานซูจีตัวจริงอยู่ตรงนี้อีก อ้าวพี่หน่อย อ้าวพี่ภาคภูมิถือไว้ก่อนพี่ภาคภูมิพี่หน่อยเชิญทางนี้เลยครับ พี่หน่อยครับมาทางนี้เลย อันนี้ก็องซานซูจีระวังนะพี่ ได้ค่อยๆค่อยๆลงค่อยๆครับค่อยๆครับ อ้าวพี่ภาคภูมิอ้าวมา
ระวังกลางเสาเลยเนาะ
เอาเลยครับเอาเลยครับ
วางกลางเสาเลยเอาไม้ก่อนเอาไม้มงคล
เดี๋ยวจะไปเบียดเขา
ถนัดเลขาถนัดเชิญเลยมา
ก่อน ถือไว้เลยทั้งเก้าไม้ วางให้เป็นวงกลมนะเท่าที่จะทำได้วางเป็นวงกลม
ดีมากเสาดีมาก
วางไว้เข้า
ดีมากเสาดีมาก
แล้วก็มันมีอีกชุดหนึ่งมันจะเยี่ยม
อันนี้โพรง
เอาวางผ่านมือถือไว้
ไปครับ
แล้วก็ยื่นให้ประธาน
ยื่นให้พี่หมูใช่ไหมครับ
ครับ ให้ตรงนี้ด้วยนะครับเป็นศักดิ์สิทธิ์มากเลยโอ้โหนั่นสวยงามมากมันคง
คืออย่างนี้พี่หน่อยอันนี้ไม่ใช่เทเต็มนะข้างในจะมีแบบอันนี้เทหนา20 เซน ครับ
โอเคเอาทีนี้ยื่นทองคำ
ยังไง
ยื่น
ทองคำแท่ง
ก็งวดนี้มีเลข
ทำคำก่อน
ครับทองคำแล้วก็ตามด้วยเงินแล้วก็
เลขมา ให้วิ่งหนึ่งรวยรวยอย่างเดียว
ทองแดง ครับ
ก็กลมๆให้เลขศูนย์อีกก็1001อีกโอ้โห อยู่ในสี่เหลี่ยมอีกเลขสี่อีกโอ้ 41001 4
แกะได้
มาเลย
ก็แกะไม่ได้ก็วาง
เอาไม่ออกเลย
ถ้าไม่ได้ก็วางเลย
วางเลย วางเลย
วางทั้งอันเลยครับ
วางเลย
วางเลยไม่
วางเลยนะครับ
วางทั้งอันเลยครับ ครับ
เดี๋ยวเอานี่ก่อนวางนี่ก่อน ไว้นี่ก่อน
นี่ก่อน
ครับ โอ้โห โอ้โหให้ลาภเงินทองนาค
ให้ผมเอาไหนก่อน
ให้นายกเป็นทองคำก่อนให้เป็น
แผ่น
โอ้
ทองคำทองแดงให้คุณตรงนี้
ทองแดงอ้าวพี่หน่อย ทองคำทองแดงไหนอ้าวทองคำอันไหนก่อน
ยื่นให้ประธานครับ
อ๋อ
แล้วก็ตามด้วยเงินแล้วก็ทอง
โอเค
ครับวางไว้เลยครับ
ไม่ต้องกลัวแดดแดดไม่มีตัวตน
ครับ ทำร้ายคนทั่วโลก เสร็จแล้วอย่างนี้นะครับทีนี้อันนี้ก็คลุกได้เลยครับโรย ทั้งหมดที่นั่งอยู่นี้ก็จะได้โรยด้วยครับให้ประธาน
โอ้โหพิธีกรรมค่อนข้างจะศักดิ์สิทธิ์มากเลยพ
ขอพระ
ศรัทธา
ี่สมพรผมยอมรับเลยว่า
แม่ธรณี อนุญาตขอ
ผมไม่ค่อยได้ร่วมพิธีกรรมแบบนี้ทีนะ
เป็นพิธีสำคัญมากไม่ใช่ว่าจะมี
ยอมรับเลยว่า
อนุญาต
ง่ายๆนะอันนี้ตลอดชีพนะเนี่ย
ครับ เลยโอ้โห
ขอให้เป็น
จะไม่มีอีก
พี่ สมพรกับพี่ซันนี่นี่จัดเต็มเลยนะเนี่ยโอ้โห
เป็นพันปีครับ ได้นะครับทีนี้เอานายก
ครับ
ต่อย
ให้ผมดูด้วยใช่ไหมครับให้ผมดูไปด้วย
โกย
ต่อยครับ
ใช่ไหมครับ โอ้โห
ให้มี ทองแดงด้วยนะครับ
แกไม่ถูกไว้เราก็แกไม่เคย
เลขาถนัดรู้ดีที่สุดเลย รู้ดีที่สุดเลย ครับ
ขอทองไหลมาเทมาขอทุกคน
ถนัดบอกว่าอบายมุขกับ Toy Kuwan มันขนานกัน
ดาวเรืองนะครับ ให้รุ่งเรืองดาวเรือง
ขอให้รุ่งเรือง ขอให้รุ่งเรือง
เอานายกต่อย
ไปเป็นสถานที่ที่
ครับ
รุ่งเรืองดาวเรือง
ชุมนุมของบุคคล
ขอเชิญคุณเสด็จพงพิษ
อ้าวมาพี่เสด็จมาเลยมา
สาขาขอนแก่นเข้ามา
พี่น้องเรามาร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับ
ครับ หว่านไปทั้งหมด สี่ ทั้งสามมุมหว่านขึ้นข้างบนนะ ตรงนี้เสร็จแล้วก็คือไม่ต้องเยอะเป็นพิธีจะ
เรามาร่วมด้วยช่วยกันนะ
หว่านขึ้นไปหว่านใส่คน ไปตามทิศตามทิศพอ
จีสิอรุณพาเพื่อนๆมาเลยต้อม
ไปข้างบนรับมันมงคล
อ้าวใครรับได้ถูกหวยรางวัลใหญ่ๆนะครับ จัดไป
ครับ
ใส่
พี่หมูอย่าพึ่งครับแป๊บเดียวนะแป๊บเดียว ก็อยู่ฝั่งนี้เลยพี่หมู ใคร ไม่รู้ใครพยุงใคร
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวช้า
ไม่รู้ใคร